بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับมาย้ำซูเราะห์อัลมุลกอายะที่ยี่สิบสองที่อัลลอฮ์บอกว่า อาฟะมัยยัมซีมุกิบันอะลาวะญะฮิฮิอะฮดา อัมมัยยัมซีซะวียันอะลาซิรอติมุสตะกีม ความหมายก็คือว่า ผู้ที่เดิน คว่ำ หน้าบนใบหน้าของเขาจะเป็นผู้ที่ ยืนอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องหรือว่าผู้ที่เดินในสภาพที่ตัวตรงสวยสดงดงามจะอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องคำตอบอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว ผู้ที่เดิน อย่างตัวตรงและสวยสดงดงามมีทุกอย่างพร้อมไม่มีที่ติที่อัลลอฮ์สร้างมาเขาเหล่านี้แหละครับก็เป็นคนที่จะต้องอยู่บนทางนำ พี่น้องครับ ถ้าเราพินิจพิจารณาในอัลกุรอานซูเราะห์อัลมุลกีอายะที่ยี่สิบสองเนี่ยเจ็บมากนะพี่น้อง ยังไงล่ะครับผมแปลแล้วก็ผมได้ข้อคิด ถ้าเป็นคนแล้วเนี่ย ไม่ได้เดินอยู่บนซิรอตัลมุสตะกีมคือไม่ได้ยืนอยู่ในหนทางที่ถูกต้องนะ พี่น้องครับตามที่กุรอานที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์นะพี่น้อง เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เป็นคนแล้วไม่ได้ยืนอยู่บนทางนำไม่ได้อยู่ในซิรอตัลมุสตะกีมอยู่ในทางที่ไม่ใช่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์อัลลอฮ์เปรียบเทียบเลวร้ายเหมือนกับยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ต่างๆนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเราขอคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรา อัลลอฮ์ช่วยให้อยู่บนหนทางของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับทุกคนเนี่ยรู้ตัวเองนะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรายืนอยู่ตรงไหนของอิสลามของอัลลอฮ์ ยืนอยู่บนทางนำหรือยืนอยู่บนทางหลง ถ้าเรายืนอยู่บนทางหลงพี่น้องรีบเตาบะตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ถ้าท่านจบชีวิตในสภาพที่อยู่บนทางหลงพี่น้องครับความดีของท่านทั้งหมด จะกลายเป็นผิวผงในวันอาคิเราะห์โน้น และท่านก็จะเป็นบุคคลที่เสียใจ ไม่มีวันที่จะฟื้นคืนกลับมามีชีวิตในดุนยาอีกแล้ว นี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบเทียบให้กับบ่าวของพระองค์ได้รับรู้ว่าการดำเนินชีวิตในดุนยานี้เรามาอยู่กันในดุนยาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะได้รายงานจากหะดีษต้นนี้ จาก ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีบอกอย่างไรพี่น้อง ฟังให้ดีนะครับว่านบีได้บอกอะไรไว้มันจะได้ไปโยงใยหัวใจของเราให้เป็นบ่าวที่อ่านกุรอานแล้วหัวใจมันอ่อนโยนกับคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล พี่น้องตั้งใจฟังหะดีษต้นนี้ให้ดีนะ อินนัลลอฮะ ยัรฟะอุบิฮาซัลกิตาบ อักวามันวะยะฎออุบิฮิอาคอรีน แท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะยกย่องชนกลุ่มหนึ่ง หรือหลายกลุ่มก็ตามเนื่องจากกุรอาน และจะให้คนอีกหลายกลุ่มตกต่ำก็เนื่องจากกุรอาน พี่น้อง จริงไหมทุกวันนี้ เราอ่านกุรอานและเราก็ไม่ปฏิบัติตาม อัลลอฮ์และรอซูล ความหมายมันคืออะไร ความหมายมันก็คือว่า อันนะฮูยัรฟะอุบิฮิอุลาอิกัลลซีนะ ยัดริซูนะฮูดิรอซะตะอิลมิน วะวะฮญินวะตะดับบุริน วะบินียะติอิคลาซิลอะห์กามิฮิวะอาวามิริฮิ วะนาวาฮียูฮูลิลอามัลิศศอลิฮ์ ความหมายก็คือที่อัลลอฮ์ยกย่องนั้น คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้คนเหล่านี้ศึกษาอัลกุรอาน เรียนรู้อัลกุรอาน แล้วก็ ตึกตองอัลกุรอานด้วยหัวใจบริสุทธิ์ในการอ่านกุรอาน เรื่องฮุกกลมข้อใช้ข้อห้าม เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้นำมาปฏิบัติ วะลิมะอาริฟะติมายุรอดุฟะฮมุฮูมินัลวาญิบาตวัลมุสตะฮิบบาตลิยะกูมูบิฮา และ เพื่อเขาจะได้เข้าใจ ในสิ่งที่อะไรเป็นวาญิบ อะไรเป็นมุสตะฮิบบาตเพื่อเขาจะได้ดำรงไว้ซึ่งสิ่งที่เป็นข้อใช้และข้อห้าม นี่คือ กลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกย่อง นะครับฟะอัมมัลลซีนะยะฎออุฮุม ส่วนบุคคลที่ตกต่ำก็เนื่องจากกุรอานนั้นคืออะไร ฟะฮุม อัลลซีนะลายัสตะฟีดูนะมินติลาวะติฮิไซอะ พวกเขาเหล่านั้น กลุ่มชนที่ไม่ได้แสวงหาประโยชน์จากการอ่านสักสิ่งเดียวเลย วะลายะมาลูนบิมาฟีฮิ มินอาวามิริวะยะจตานิบูนะมาฟีฮิมินมินนาวาฮุ และ เขาไม่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ในกุรอาน และไม่ห่างไกลในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามในกุรอานฟะยากูนุซาฮิดันอะลัยฮิมคนเหล่านี้กุรอานก็จะเป็นประจักษ์พยานต้านเขาในวันอาคิเราะห์ พี่น้องครับ เมื่อฟังแล้วเนี่ย พี่น้อง มีความเข้าใจว่าอย่างไร ที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของหลักเตาฮีดในเรื่องของหลักอีหม่านที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแล้วก็ พี่น้องครับ เราก็เพียงเป็นชื่อว่าคนแต่ไม่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนานี่อันแรกผมได้บอกไปแล้ว นะคนที่เข้าใจในเรื่องของหลักอะกีดะห์นั้นเขาจะดำเนินชีวิตในดุนยา พี่น้องครับรู้ที่มาที่ไป เขาจะไม่บอดทั้งตาและจะไม่บอดทั้งใจและจะไม่เป็นบุคคลที่ดอลาละจนจบชีวิต นั่นอันแรกนี่อันที่สองครับพี่น้อง อัตเตาฮีดุ ผลของการที่เรา เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์นั้น ยะจะอะลุกุลูบันนัสยามีอันมุวะ ฮิดะตันฮาวละร็อบบิวาฮิดวะกิตาบินวาฮิดวะรอซูลินวาฮิดวะกิบละติวาฮิด พี่น้องครับ คนที่เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์นั้น จะทำให้หัวใจของเขาเหล่านั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน คนที่เข้าใจมุมินที่เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์นั้น จะทำให้คนเหล่านั้น รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว นะครับ พระเจ้าองค์เดียว วะกิตาบิวาฮิเดน กุรอานเล่มเดียว วะรอซูเลนวาฮิเดน รอซูล คนเดียว วะกิบละตินวาฮิดะกิบลัตอันเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ วัลอีมานุ การศรัทธานั้น ยะจะอะลันนาสมุตฮาบีนะมุตาคีนะ กะมาวะซฟะฮุมุลลอฮุบิเกาลิฮิ การอีมานนั้น ที่ถูกต้องนั้น จะทำให้คนเหล่านั้นรักกัน แล้วก็เป็นพี่น้องกัน เหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้คุณลักษณะบุคคลเหล่านั้นว่า อินนามัลมุมินูนะอิกวะ แท้ที่จริงมุมินนั้นเป็นพี่น้องกัน ทำไมล่ะครับ มุมินจึงเป็นพี่น้องกันเพราะหนึ่ง อัลลอฮ์องเดียวใช่ไหมใช่ สองรอซูลคนเดียวใช่ไหมใช่ สาม กิบลัต อันเดียวใช่ไหมพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับใช่รอซูลองค์เดียวกันและคนเหล่านี้ก็จะรวมตัวกันนะครับรักกันในทางของอัลลอฮ์ นี่คืออะไรครับพี่น้อง ผลของ การที่เรา เข้าใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากิบลัตเดียวกันอัลลอฮ์องเดียวกันรอซูลองค์เดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องตระหนักศึกษาให้เข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์ เช่นเดียวกันครับพี่น้อง วะกะมาวะซอฟะฮุมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามบิกาลิฮี เหมือนกับที่ ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้คุณลักษณะ มุมินไว้นะพี่น้อง มัสลุลมุมินีนะ อุปมาเหมือนกับคนมุมิน ฟีตาวาดิฮิม ในความรักของพวกเขา วะตะรอฮุมิฮิมและความเมตตาของพวกเขา กะมะซะลิลยะซะดิลวาฮิดเหมือนกับเรือนร่างอันเดียวกัน อิซัสตะกามินหุอิดวุน เมื่อเรือนร่างเนี่ย อันหนึ่งอันใดมันเจ็บป่วยแล้วเนี่ย ตาดา ลาหูซาอิรอนยะซัดบิสซาริวัลฮุมา มันก็จะพานให้กับร่างทั้งร่างเนี่ยเจ็บปวดไปด้วย เราเจ็บนิ้วแค่นิ้วเดียว นิ้วชี้หรือนิ้วก้อยมันทำให้ร่างกายของเราเจ็บปวดรวดร้าวหมดเลยเหมือนกันมุมินที่รักกันในทางของอัลลอฮ์คนหนึ่งคนใดเจ็บปวดมุมินอีกคนหนึ่งก็เจ็บปวดด้วยเนื่องจากมีความเข้าใจในเตาฮีดเช่นเดียวกันครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.